สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับช่องครูตั้มนครินทร์นะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงนะครับมื้อนี้ครับก็เป็นอีกมื้อหนึงนะครับที่ ลูกศิษย์นะครับหรือว่าน้องใบเตยนะครับเพิ่นก็ได้มาหาครูตั้มนะครับเนาะเป็น บรรยากาศอีกมื้อหนึงครับเดี๋ยวสิมาพบพ้อนะครับมื้อนี้ว่าเพิ่น สิมาหยังนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสายๆอีกจักหน่อยครับพี่น้องครับอยู่นี่ก็เป็นสถานที่ทำงานนะครับของครูตั้มอีกหม่องหนึงนะครับนี่ก็คือ ร้านตัดผมครับ ร้านตัดผมชินบาร์เบอร์นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องนะครับ FC ศรีสะเกษนะครับแขกไปไทยมานะครับสำหรับผู้มาเยี่ยมเยือนนะครับหรือว่า มาแถวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ FC สาวน้อยนะครับก็มาใช้บริการได้นะครับเนาะที่ร้านชินบาร์เบอร์นะครับ สาขา3นะครับ ตรงนี้ก็สิเป็น ร้าน เป็นร้านขายกับข้าวครับตรงต่อหน้าครับร้านขายกับข้าวแล้วก็เป็นร้านเป็นบาร์นะครับพี่น้องครับ เป็นร้านครับร้านบาร์นะครับร้านคลิปนะครับ เป็นสถานที่บันเทิงนะครับ ตรงข้ามก็สิเป็น ร้านขายมอเตอร์ไซค์ครับ แถวแถวพงนิเวศครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะด้านหน้าก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมก็มาถึงแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส้ดีครับ
โอ สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ครับผม
มาเนี่ย
เป็นจั่งใดแหน่
อันนั้นลงอาจารย์
อืม ได้ยินข่าวว่าไปประกวดอันคิงเป็นจั่งใดแหน่อันคิง
เข้ารอบจ้า
เข้ารอบ
เข้ารอบ10 คนครับ
10คนบ่
แม่นครับ
อ๋อ บัดนี้เขาสิแข่งกันมื้อใดบัดนี้
วันที่10
12 13กรกฎา
12 13
12 13 กรกฎาค
กรกฎาครับ ครับ
มอ๋อ
บัดนี้ชิงวันที่14เลยครับ
ครับคืออันทีมประกวดในมื้อนั้นบ่ครับที่ว่าไปชิงกันครับอืม
แม่นครับเขาตัดออกคือเหลือ10คนสุดท้ายครับ
ครับ
พอ10คนแล้วเขาวันที่13 14เขาสิ แข่งครับพอแข่งแล้ว14เขาสิตัดสินเลยครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นจั่งใดคาดหวังว่าเป็นจั่งใดแหน่เป็นตาบ่
เป็นไปได้
ในความรู้สึกเป็นไงคือว่า
ให้มันเต็มที่ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังแต่หนูก็สิเฮ็ดให้เต็มที่จ้ะ
อ๋อสิเฮ็ดให้เต็มที่ บัดนี้เรื่องบอสโจเพิ่นว่าจั่งใดแหน่เพิ่นให้ไปเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ไปซ้อมช่วงใดเพิ่นว่าเพิ่นได้คร่าวๆไว้บ่
เพิ่นยังบ่ตอบ
เข้าอยู่ตอนแรกเพิ่นบอกว่าวันที่4แต่ว่ามันก็เลยทักถามส่วนตัวเพิ่นก็ยังบ่ทันอ่านบ่ทันตอบ
อ๋อ
เป็นอาทิตย์แล้วครับอาทิตย์กว่าแล้ว
เพราะว่า น่าจะยุ่งเรื่องหนังอยู่ครับเพราะว่าบอสโจยัง
อ๋อไข้อ่อนบ่ครับ
แม่นครับ ช่วงนี้เพิ่นอาจจะยุ่งอยู่แต่ว่าคิดว่าจั่งใดเราก็ต้องนัดอยู่แล้วเป็นช่วงปิดฤดูกาลนี่แหละครับช่วงที่ว่าเขากำลัง
อืม
หน้าข้าวหน้าน้ำเนาะ กำลัง
แม่น
ไถนาไถหยังกันช่วงนี้หน้าฝนนี่ล่ะ
ครับ
สิได้ไปซ้อมอยู่แล้วล่ะ ใจเย็นๆ <laughs> อย่าใจร้อน เป็นจั่งใดมื้อนี้ มาแบบใด
มื้อนี้บอกพูดเลยไม่ยัง
มาไหว้ครูจ้ะ
โอ้มาไหว้ครูมื้อนี้ได้หยังมามื้อนี้ สกอน
<laughs> ได้กระเช้ากับพวงมาลัย
อ๋อได้กระเป๋าพวงมาลัย
ครับ
ครับวันนี้มาสามคนเนาะกับแม่เนาะ
ครับ
มาด้วยกันสามคน
ครับผม
FC ก็ ตอบรับดีอยู่นะครับ นั่นน่ะเราเคยเฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดจั่งซั้น เดี๋ยว เกิดว่าไปอยู่ในวงใหญ่ เพิ่นให้รุ่งอยู่ดอก เอาเดี๋ยวให้ทางอ้ายเพิ่นถือกล้องให้ นะถือกล้องมือนิ่งๆเด้อมือกล้องก็ได้เด้ออย่าสั่นเด้ เอาหม้องใดล่ะมา
ตู้มาได้ออก
ถ่ายกล้อง
ลงแบบนี้พูด
เอาก็เป็นบรรยากาศ อยู่ร้านครับพี่น้องครับ
เอาพวงมาลัยก่อนแม่ของพวงมาลัยก่อน
แล้วเอาว่าง
พวงมาลัยใส่มือผู้ก่อนไหวไหว
ครับ อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย เดินทางไปไสมาไสก็ปลอดภัย รุ่งเรืองในหน้าที่การงานร้องรำก็ขอให้คล่องให้เก่ง ให้ขยัน ให้มีแต่คนรักคนเมตตา ปัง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 
ยกไปเข้าให้ผู้
ครับผม
โม่ได้แล้ว
ยับมาใกล้ๆหันหน้าไปพุ่นเออ ถ่ายรูปถ่ายหยังนะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้คือเป็นวิดีโอ
ก็คือบรรยากาศพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยว
ขอบคุณครับหลาย
จ้ะ โอ้จ้ะ
ครับผมโอเค ดีแล้วดีแล้วครับ ดีแล้วดีแล้วฟังฟัง เรื่องนั้น หลังจากที่ ฝึกร้องฝึกรำ
มันก็ดีขึ้นกว่าเก่าจ้ะ
ดีขึ้น ดีขึ้นหรือดีหรือดีขึ้น
ดีขึ้น
เออดีขึ้นเนาะ ครูบอกว่าจั่งใดให้ฝึกเว้า เวลาพูดสำเนียงให้มันออกหมอลำจักหน่อย ดีขึ้นกว่าเก่า ดีขึ้นบ่แม่นเดะ แต่ว่าก็ อยากให้ ฝึก อันนี้สำเนียงอุบลสำเนียงขอนแก่นไว้หลายหลายจั่งซี้นะ บัดนี้ได้ซ้อมบ่อยู่บ้านซ้อมรำซ้อมหยังบ่
ซ้อมอยู่จ้ะ
กลอนลำใหม่ใหม่กลอนได้ของผู้ใดแหน่กลอนลำ
หนูได้เป็นเพลงมักอ้ายผิดไผบ่
มักอ้ายผิดไผบ่แล้วก็กลอนใดอีก
อะไรวะ มีได้กลอนเดียว แล้วก็กลอนอิหยังเกาะเพลงของน้องอ๊ะอาย
กลอนดอก อ๋อ ใจเสาะ ใจเสาะที่เกาะนาคี ใจเสาะ แล้วเพลงอันของบิวจิต บิวจิตได้ซ้อมบ่
ซ้อมจ้ะ
บิวจิต ตัวนี้กลอนนั้นก็ม่วนอยู่เดะ ฝึกกลอนลำหลายๆของดอกอ้อกันนำจั่งซี้ ฝึกให้มันได้หลายๆกลอน เวลาไปเต้ย เดี๋ยวบอสโจเพิ่นก็เอิ้นดอก ว่าตอนนี้เพิ่นก็น่าจะยากเรื่องหนังเรื่องหยังนั่นล่ะ เรื่องหนังคายอ้อคายหยังจั่งซี้ แต่ที่แน่ๆน่าจะอยู่วงสองแม่นบ่หนูสิอยู่วงสองแม่นบ่
น่าจะ
น่าจะอยู่วงสอง บัดนี้สิให้เว้ากับ FC แหน่จักหน่อยฝากเนื้อฝากตัว ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่น้อง
ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่จ้าที่ติดตามอีหล่าแล้วก็ให้กำลังใจอีหล่าเด้อจ้า ก็หล้าขอฝากเนื้อฝากตัวน้องใบเตย รัตนาภรณ์จ้า อยู่ฝากหล้าไว้ในอ้อมกอดแหน่เด้อจ้า
โอเค คือเว้าแบบขี้เขินๆ <laughs> จะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับ FC ช่องครูตั้มนะครับ หรือว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซอยเบิงซอยเชียร์นะครับเนาะถือว่าเป็นศิลปินหมอร้องหมอลำน้องใหม่นะครับเนาะเพิ่ง บ่ทันเก่งครับพี่น้องครับเพิ่นก็บ่ได้เรียนลำซิ่งนำดอกครับ แต่ว่ามาเรียนนี่คือ มาเรียนเอาความรู้พื้นฐานในการร้องเพลงนะครับ แล้วก็การรำพื้นฐานนะครับ ยังบ่ทันได้เก่งจะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ซอยให้กำลังใจนะครับเนาะติดตามนำแหน่ครับที่ บ่ว่าสิเป็นทาง ช่อง YouTube นะครับน้องใบเตย นะครับแล้วก็ บ่ว่าสิเป็นทางเฟซนะครับ ใบเตยรัตนาภรณ์นะครับซอยติดตามนะครับเนาะเป็น FC น้องก็ได้นะครับสำหรับ พี่น้องนะครับที่มักทางด้านเสียงร้องเสียงลำ นะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับที่อีหลาเพิ่นก็เอากระเช้ามาฝากนะครับเนาะแล้วก็ ดอกไม้นะครับมาไหว้ครูในมื้อนี้นะครับมื้อนี้มากับทางด้านทั้ง พ่อทั้งแม่มื้อนี้ครับ ครับ เป็นบรรยากาศที่ร้านนะครับพี่น้องครับร้านตัดผมนะครับ ร้านตัดผมชินบาร์เบอร์ศรีสะเกษนะครับพี่น้องอยากตัดผมกับแวะมานี่ได้นะครับหรือว่าผู้ใดอยากมาหาครูตั้มนะครับเนาะ FC นะครับที่ศรีสะเกษนะครับร้าน ชิน3นะครับตัดผมชายนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ ขออวยพรให้พี่น้องนะครับสุขีสุขขังครับมีกระตังมีเงินใส่ร่ำรวยร่ำรวยหายเจ็บหายจนนะครับสำหรับคนที่มาเบิ่งคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีชัยเบิดสุขุสุขคนสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ